Met one oh seven F M. For life and music.
Morning Medster ค่ะ ต้อนรับเข้าสู่ช่วง Shining Vibe นะคะ วันนี้ทักทาย Medster ทั้ง on air แล้วก็ออนไลน์เลยด้วยนะคะ สวัสดี Medster ที่ชมกันอยู่ผ่านทางโซเชียลมีเดียนะคะ วันนี้เราจะเข้าสู่ช่วง Met in Focus ด้วยนะคะ เพราะว่าเราจะมาพูดถึงกิจกรรม ซึ่งเป็นกิจกรรมที่จะพา Medster นะคะไป relax กันริมทะเลกับกิจกรรม Met Balancing Free Spirit นั่นเองค่ะ ซึ่งสำหรับกิจกรรมนี้แล้วเนี่ย เราจะไปเล่นโยคะกันริมทะเลนะคะ ที่โรงแรมอาณาอานันต์รีสอร์ทแอนด์วิลล่าพัทยาค่ะ และแน่นอนเราไปกันนะคะ เราจะไปฝึกโยคะนะคะ ซึ่งครั้งที่แล้วเนี่ยเราสัมภาษณ์คุณแนนชลิตาเฟื่องอารมณ์กันไปนะคะ เป็นคลาส Ashtanga Modified Primary Series แต่ครั้งนี้เราจะอยู่กับครูบีนะคะ เป็นคลาสฝึกปราณนั่นเองสำหรับคาร่าแล้วเนี่ย ซึ่งเป็นคนที่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับโยคะเลย ก็อยากจะรู้เหมือนกันว่า ลมปราณอะคืออะไร แล้วมันแตกต่างกันยังไงนะคะ ดังนั้นแล้วเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ช่วง Met in Focus กันค่ะ
Met in Focus.
วันนี้นะคะ Met in Focus เราอยู่กับครูบี สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครูบ
ได้ยินชัดนะคะ
ี ชัดแจ๋วเลยค่ะ ครูบีสบายดีไหมคะ
สบายดีค่ะ
อ่าสำหรับเช้านี้แล้วเนี่ยเดี๋ยวจะมาพูดคุยนะคะ ถึงเรื่องราวเกี่ยวกับโยคะกันนะคะ ซึ่งเดี๋ยวครูบีจะไปร่วมกิจกรรมกับเราด้วยนะคะ
ค่ะ
กับ Met Balancing Free Spirit นั่นเองค่ะ ก่อนอื่นเลยเนี่ยที่จะเข้าสู่เรื่องราวของโยคะนะคะ อยากถามครูบีก่อนว่าครูบีเนี่ยเริ่มต้นในการเรียนโยคะเออเริ่มจากเรียนก่อนเนาะ
ฝึกโยคะเรียนโยคะ
เพราะทุกเราเริ่มต้นเราก็จะต้องเริ่มเรียนก่อน
เริ่มจาก
ครูบีเริ่มยังไงคะ
เริ่มจากฝึกก่อน เริ่มจากฝึกก่อน เมื่อก่อนคือตอนทำงานแบงก์อะนะคะ ก็ก็นานแล้วแหละประมาณเป็นยี่สิบปีละ
ค่ะ
เราก็ทำงานแบงก์ตั้งแต่เริ่ม step จากแบบเป็น staff เงี้ย แล้วก็มีพี่ในแบงก์เนี่ย คือสมัยก่อนโยคะมันไม่ได้ มันไม่ได้ไม่ไม่ได้มีเยอะขนาดนี้อะค่ะ
ใช่ค่ะ คือ
ใช่มัน
เรานึกอะค่ะครูบี คือสมัยก่อนก็คือโยคะร้อนกับโยคะธรรมดา
ใช่ใช่เมื่อก่อนก็จะมีเอ่อแอบสูทใช่ไหมคะแล้วก็จะมี
ใช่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 
มีครูท่านหนึ่งบีก็จำชื่อไม่ได้ละค่ะคือตอนนั้นอ่ะพี่ที่ที่แบงก์อ่ะเขาก็พอเลิกงานแล้วเขาก็ไปเรียนโยคะ
ค่ะ
แล้วเราก็บอกว่า เออแบบค่าเรียนมันเท่าไหร่หรออะไรอย่างเงี้ยแล้วพอเขาบอกราคามาแล้วก็บอกว่า
ค่ะ
เออมันมันเกินเอื้อมกับเงินเดือนของเราหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็เออมันก็ผ่านไปแล้วก็ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สนใจโยคะแล้วพอ
ค่ะ
พอไปแบบเออแล้วก็มีเงินเดือนมากขึ้นแล้วมีน้องชวนไปเล่นโยคะที่แคลิฟอร์เนียฟิตเนสสมัยก่อนแคลิฟอร์เนียอ่าก็จะ
อ่า อุ้ยเราโอเคทันทันทันอยู่ค่ะทัน
โอ้ยเดี๋ยวบอกว่าทันสิเดี๋ยวเขาก็ยั่วรู้อายุเราหรอก
โอเคโอเคอุ้ยไม่ทันนะครูบีพูดอะไรก็ไม่รู้อ่ะ
ใช่ตอนนั้นก็คือไปแล้วน้องก็ชวนไปแต่ตอนนั้นก็คือยังทำงานแบงก์กว่าจะได้แบบกว่าจะได้ไปเรียนแบบทำงานเสร็จแล้วก็ข้ามก็อาศัยเรียนแบบเสาร์อาทิตย์ไปไปฝึกกับครูอินเดียคือครูคนแรกที่เรียนก็คือครูอินเดีย
ค่ะ อ่า
คือตอนนั้นก็คือโยคะน่าจะประมาณหนึ่งชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงกว่าๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็รู้สึกว่าพอเข้าไปเรียนแล้วแบบ
ค่ะ
โอ้ยเมื่อไหร่จะเมื่อไหร่จะหมดเวลาคือ
โอ้ ค่ะ
เมื่อไหร่จะหมดเวลาในหนึ่งชั่วโมงหรือหนึ่งชั่วโมงครึ่งบีจำไม่ได้ว่ามันนานมากแล้วมันมันเมื่อยกล้ามเนื้อมากเลยอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
พอ เล่นไปได้ ระยะหนึ่งแล้วแคลิฟอร์เนียฟิตเนสเขาก็
ปี
ปิดกิจการ
ใช่ อุ้ยไม่ทันไม่ทันครูบีไม่ทันค่ะไม่ทัน
ไม่ได้ <laughs> เขาปิดกิจการแล้วทีนี้
ค่ะ
ตายละ ไปเล่นที่ไหนดีซื้อลงทุนซื้อซีดี
ยังไงดีอ่า
มาเล่นที่บ้าน
อ๋อ ค่ะ
คือเพราะอะไรถึงชอบเราไม่เราก็ไม่ได้ออกกำลังกายอย่างอื่นไม่วิ่งไม่อะไรคือเสน่ห์ของโยคะที่ทำให้บีชอบคือหนึ่ง คือ คือเราเคลื่อนไหวร่างกายในหนึ่งชั่วโมงเนี่ย
ค่ะ
แล้วเหงื่อมันจะค่อยๆออกมา
อ่า
โดยที่แบบ เฮ้ยเหมือนเหมือนถ้าเราแล้วถ้าเราไปออกกำลังกายอย่างอื่นเราวิ่งเราอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
มันเหมือนแบบมันเหนื่อยแล้วเหงื่อถึงออกแต่อันเนี้ยมันเหมือนเคลื่อนไหวร่างกายไปช้าๆสิ่งสำคัญคือตอนนั้นคือเราไม่รู้ไงเรื่องลมหายใจ
ค่ะ
เราก็เราก็ทำท่าเราไปหายใจเข้าออกไม่ได้โฟกัสอะไรเลย
ค่ะ
จน มาอีกก็ผ่านไป ทีนี้เริ่มมีโยคะมากขึ้นมากขึ้นใช่ปะคะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ทำงานเปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยนการทำงานแล้วทีนี้ก็จะมีอ่าสตูโยคะที่ออกกำลังกายอยู่ใกล้ๆออฟฟิศแล้วเราก็
ค่ะ
ไปเรียนเอ้ยไป
โอ้ ครูบีวิดีโอครูบีแบบแข็งแรงมาก ขอโทษค่ะแบบ distract ครูบีไปนิดนึงแต่แบบว้าวครูบีแข็งแรงมาก
ไม่คือกว่าจะผ่านมาจุดนั้นได้อ่ะหนึ่งคือเราอยากจะบอกกับนักเรียนคนที่พอเวลาพอเวลาเห็นเราทำหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ
คือเราพยายามบอกนักเรียนว่าต้องใจเย็นๆนะหนึ่งคือใจเย็นๆ
ค่ะ
สองมีวินัย
ค่ะ
ใช่คือกะทุกอย่างอ่ะหนึ่งคือเราต้อง take your time
ค่ะ
แล้วต้องมีเวลาให้กับมันแล้วเราอย่า เขาเรียกอะไรอ่ะอย่ามองคนอื่นอย่าเปรียบเทียบอยู่กับตัวเอง
ค่ะ
อย่างบีอ่ะบีเป็นคนที่ตัวอ่อน
อ๋อ
เวลาที่เราจะ คือเราเรารู้ข้อด้อยของตัวเองคือเราไม่มีความแข็งแรง
ค่ะ
ตอนที่เรียนจบครูใบที่หนึ่งใบที่สอง ฉันก็ยังไม่แข็งแรงฉันก็จะไปหา พยายามฝึกพัฒนาตัวเองอะค่ะ
ค่ะ
เขาเรียกอะไรอะปมด้อยจุดด้อยอะไรของเราไม่มีแล้วก็ไปสร้าง ในตรงนั้น
อ่า
ณตอนนั้นก็เราก็ยังเออฉันอยากแข็งแรงฉันก็ฝึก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 แข็งแรงยังไม่ได้ยังไม่ได้ตกตะกอนกับคำว่าการหายใจ
แล้วนานไหมคะ
จบไป ก็ก็ก็เอาจริงแล้วอาสนะ อันเนี้ยก็คืออาสนะถูกปะคะการทำท่าสวยงาม
ค่ะ
อาสนะมันเป็นรูปธรรม ถูกปะคะเรามองเห็นได้
ค่ะ ค่ะ
แต่การฝึกหายใจฝึกปราณมันเป็นนามธรรม มันมองไม่เห็น
ครูบีคะลมปราณเนี่ยมันคืออะไรคะลมลมปราณ
คือคุณ คาร่านึกถึงลมก็คือลมถูกปะคะ
ค่ะ
ปราณนึกถึงนึกถึงอ่าปราณคือพลังงานชีวิต
อ๋อ
พลังงานชีวิตนึกถึงชี่อ่ะที่เขาเรียกว่า
อาค่ะค่ะค่ะ
อ่าอ่าใช่นั่นคือพลังงานชีวิต
อ
นั่นคือื
ม
ลมก็คือทั่วไป
ค่ะ
แต่ว่าปราณเราจะต้องหายใจเอาลมเข้าไป
ค่ะ
เอาปราณเข้าไป เพื่อที่ จะให้ร่างกายของเราอะมันมี power มีพลังงานขึ้นมา นึกถึง ห้องห้องหนึ่งที่มันไม่มีอากาศถ่ายเท
ค่ะ
เรารู้สึกอึดอัดไหมคะ
มาก
มันมีลมมันมีลมจริงๆลมก็คือลมอยู่นิ่งๆปราณก็คือพลังงานอยู่ที่อยู่ในแฝงที่อยู่ในลม
อ๋อ
เพราะฉะนั้นปราณมีอยู่ที่ไหนบ้าง
ค่ะ
ปราณจะมีอยู่ทั่วไป ทั่วไปที่มีลมแต่ว่าการเก็บกับเก็บกักพลังงานเนี่ย ตัวคำว่าน้ำเนี่ยน้ำเนี่ยมันจะเป็นตัวเก็บกักพลังงานเหมือนกันค่ะ
อ๋อ
เพราะฉะนั้น นึกถึงเวลาที่เราบีจะบอกนักเรียนว่าเวลาที่นักเรียนเขาไม่เข้าใจเพราะว่าบีจะพยายามบอกว่ามันเป็นนามธรรมถูกปะคะ
ค่ะ
นึกถึงเวลาที่เราไป holiday
ค่ะ
vacation ไปทะเลไปภูเขาเราเปิดประตูห้องออกมาเลยไปถึงแล้วสูดอากาศขึ้นมา เราจะรู้สึกรู้สึกถึงความ สดชื่นถูกปะคะ
ใช่ค่ะ
อ่ามันจะมีเขาเรียกว่าเราสูดอากาศสูดพลังงาน อากาศที่มันมีพลังงานเข้าไปเราจะเพิ่ม energy เพิ่มพลังงานให้กับร่างกายของเรา
อ๋อ
พอพอจะเข้าถ้าไม่เข้าใจบอกบีได้นะบีได้
อ๋ออ๋ออ๋อพอพอเข้าใจ
หาคำที่มันแบบ
เข้าใจค่ะ
นั่นแหละ
แล้ว
อืมนึก
แล้วคลาสของครูบีเนี่ยก็คือฝึกปราณเพิ่มพลังปราณในร่างกาย
อ่าเราจะพยายาม
เปิด
สอนนักเรียนถ้านักเรียนใหม่ๆหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือหรือผู้ที่อ่าไปคลาสโยคะแล้วบางเอ่อครูบางท่านเขาอาจจะไม่ได้เจาะลึกหรือรายละเอียด detail ในเรื่องของลมหายใจที่จะเอามาใช้ควบคู่กับการออกกำลังกายถูกปะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
ทุกออกทุกการออกกำลังกายเราใช้ลมหายใจหมดเพียงแต่ว่ามันจะใช้แตกต่างกันแค่นั้น
ค่ะ
นึกถึงคนที่ยกน้ำหนัก ก่อนที่เขาจะยกอะไรที่มันหนักๆเขาก็ต้องหายใจเข้าไปก่อน
Inhale แล้วก็ exhale
แล้วก็พุชนั่นคือพลังงานที่เราจะเอาเข้าไปในร่างกาย
ค่ะ อ่า
ถูกค่ะ ทีนี้เวลาลมหายใจที่เข้าไปในร่างกายน้ำเป็นตัวเก็บกักพลังงานเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเวลาที่เราหายใจเข้าไป ตัวของเหลวที่อยู่ในร่างกายแทนตัวน้ำก็คือเลือด และของเหลวของไหลต่างๆ
อ่า
พอมันเข้าไปแล้วมันจะเพิ่ม energy ในร่างกายให้เราโดยที่เราไม่รู้ตัวเราไม่ได้เราไม่ได้คิดถึงการหายใจ วิธีการหายใจเวลาที่เราสอนนักเรียนนะคะ
ค่ะ
พยายามสมมตินักเรียนใหม่
ค่ะไม่แกะกล่องเลย
ไม่ต้อง อ่าใหม่เลยเนี่ย โอเค ฟังครูนะ ไม่ต้องโฟกัสลมหายใจมาก เพราะว่าถ้าเขามัวแต่อยู่กับลมหายใจ ไหนจะท่า
ค่ะ
ไหนจะลม เพราะฉะนั้น
ค่ะ
ต้องให้เขารีแลกซ์ก่อน
ค่ะ
อย่างสมมุติว่าหายใจ คือเราต้องพยายามไกด์ลมหายใจ ถูกปะคะ พอเราให้เขาได้เรียนรู้การหายใจเข้า
ค่ะ
การหายใจออก
ค่ะ
ต้องไม่กั้นลมหายใจขณะออกกำลังกาย หรือในชีวิตประจำวัน
ค่ะ
และไม่กระชากลมหายใจของเรา
อ
กระชากลมหายืใจยังไง
ม
สมมติว่าบอกบอกนักเรียนหายใจเข้า แค่นี้ ลมหายใจอยู่ตรงไหน คุณคาร่าลองทำก็ได้ค่ะอ่ะ
เหมือนเห็นเหมือนเห็นตัวเองไม่ใช่เลยคลาเวลาเคยเข้าคลาสเหมือนกันครูบอกว่าหายใจเข้าเสร็จแล้วครูอะเข้านานมากแล้วหมดลมหายใจแล้วเราแบบ
ฉันยังอยู่ตรงนี้อยู่เลย
อ่ะใช่ใช่ค่ะใช่
เวลาหายใจเราต้องรีแลกซ์ผ่อนคลาย ลมหายใจเนี่ยมันจะทำให้เราอ่ะ อ่าเขาเรียกอะไรอ่ะ ร่างกายของเราผ่อนคลาย นึกถึงคนที่นั่งสมาธิถูกปะคะ
ค่ะ
เขาจะหายใจเข้าช้าๆ อานาปานสติก็คือการกำหนดลมหายใจ มันจะทำให้เรามีสมาธิมากขึ้น
ค่ะ
หนึ่งลมหายใจจะทำให้เรามีสติและมีสมาธิ เวลาหายใจเข้าเนี่ย ถ้าเราบอกนักเรียนเนี่ย ไม่กระชากและไม่กั้นลมหายใจ คือไม่กระชากเนี่ย เราค่อยๆละเมียดลมหายใจเข้าไปผ่านรูจมูกช้าๆเนี่ย แล้ววิธีการหายใจพอเราลำตัวยืดขึ้นเนี่ย เราจะรู้สึกว่าลมหายใจของเราเนี่ย มันจะเข้าสู่หลอดลม เข้าสู่ปอด ได้เยอะและลึกมากขึ้นกว่าที่เราคุณคาร่านั่งห่อตัวสมมติว่าเราจะเริ่ม
เมื่อกี้ทำตามเมื่อกี้ทำตามค่ะ
แล้วหายใจเข้า เออทำตาม ลองนั่งแบบธรรมดาธรรมดาห่อตัวแล้วหายใจเข้าหายใจออก กับโฟกัสหายใจเข้าเรายืดลำตัวขึ้นลำตัวของเราแนวกระดูกสันหลังของเรามันจะยืด ลำตัวของเรามันจะขยายถูกปะคะ
ค่ะ
พอเราขยายเนี่ย ปอดที่อยู่ในร่างกายที่อยู่ด้านหลังของหน้าอกของเราเนี่ย มันจะมีพื้นที่ในการขยาย
อ่า
เพราะฉะนั้นเราจะหายใจได้เยอะและลึกมากขึ้นถูกปะคะ
ค่ะ
พอเยอะและลึกมากขึ้น อากาศที่เข้าไปสู่ปอด การสันดาปการแลกเปลี่ยนที่อยู่ในเซลล์ปอดเนี่ย มันมีมากขึ้น เพราะฉะนั้นอากาศที่บริสุทธิ์มันจะเข้าสู่ร่างกายได้เยอะและมากขึ้น
ค่ะ อ่า
เราจะมีความสดชื่นมีพลังมากกว่าที่เราจะหายใจเข้าไปแล้วเอาอากาศเข้าไปได้น้อย
ค่ะ
ถูกปะคะทีนี้
อืมค่ะ
อืม เราจะฝึกให้นักเรียนหายใจไอ้ที่มันเป็น basic ก่อนพื้นฐานก็คือเข้าช้าๆออกยาวๆโฟกัสไม่กั้นไม่กระชากแล้วพยายาม
ค่ะ
ใช้ร่างกายกับลมหายใจให้มันสัมพันธ์กัน
อา
เข้าลำตัวของเรายืดออกเราก็พยายามนักเรียนให้รักษาแนวกระดูกสันหลังลำตัวของเรามันก็จะหดลงเพราะว่าลมหายใจมันออกจากปอดหมดถูกค่ะ
ค่ะ
ถูกปะคะพอออกจากปอดหมดพยายามโฟกัสนักเรียนแจ้บอกนักเรียนว่าถ้าเราหายใจออกได้เยอะมากขึ้นลมหายใจอากาศที่อยู่ในปอดมันก็จะน้อยลงเพราะฉะนั้นอากาศที่จะเข้าสู่ในปอดมันก็จะเยอะและมากขึ้นถูกปะคะเราก็จะเอาอากาศที่บริสุทธิ์เข้าไปได้มากขึ้นการสันดาปในร่างกายมันก็จะมีมากขึ้นร่างกายของเราจะมี
อื มค่ะ
power และมี energy ทีนี้ลมหายใจจะเข้าไปยังไงเกี่ยวเกี่ยวกับการ flow โยคะถูกปะคะ
ค่ะ
ลมหายใจอย่างที่แจ้งแล้วก็คือมันจะเป็นพลังงานหรือที่พลังงานนะเข้าไปอยู่ในร่างกายของเรา
ค่ะ ค่ะ
เวลาที่เราเคลื่อนท่าอาสนะหรือ flow ไปตามลม
ค่ะ
หายใจมันจะมีความรู้สึกเบาผ่อนคลายและลมหายใจเนี่ยที่เราที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยที่บอกว่ามันจะมีในร่างกายเรามันจะมีข้อต่อใหญ่สี่จุดก็คือหัวไหล่แล้วก็ตรงสะโพกที่มันเป็นข้อต่อหลักเลย
อืม ค่ะ
ในในร่างกายของเรามีข้อต่อเยอะมากแต่ข้อต่อหลักๆใหญ่ๆก็คือมีหัวไหล่สองแล้วก็ตรงสะโพกของเราเนี่ยตรงตรงฮิปเนี่ย
ค่ะ
สองทีนี้เวลาที่เราหายใจได้ถูกการนึกถึงเวลาที่เราก่อนออกกำลังกายเราวอร์มกล้ามเนื้อก่อนถูกปะคะ
ถูกค่ะ
วอร์มจอย วอร์มข้อต่อส่วนต่างๆของร่างกายหนึ่งเพื่อไม่ให้เกิดการบาดเจ็บการที่เราวอร์มข้อต่อจอยต่างส่วนต่างๆของร่างกายนั่นคือทำให้เลือดอะเข้าไปเลี้ยงในข้อต่อส่วนต่างๆของร่างกาย
ค่ะ
พอข้อต่อส่วนต่างๆทุกส่วนอ่า main หลักก็คือสี่จุดพอสี่จุดหลักเปิดถูกปะคะลมหายใจส่งเข้าไปเลือดไหลเวียนหลักเปิดย่อยๆตามซอกตามซอยต่างๆตามระแนงระยางของร่างกายมันจะส่งออกไปต่างๆแล้วมันก็จะมีความคล่องตัว
ค่ะ อา
ยืดหยุ่นเหมือนที่เราวอร์มก่อนออกกำลังกายถูกปะคะพอเราวอร์มก่อนออกกำลังกายแรกๆอาเช้ามาพับตัวลงตึงมากถูกปะคะยืด
ค่ะอ๋อโอเค ค่ะ
ตึงขึ้นมาตึงมากเราลองหมุนข้อมือหมุนข้อเท้าหมุนอะไรเนี่ยคือการเอาเลือดเข้าไปหล่อเลี้ยงตามจอยต่างๆแล้วพลังงานลมหายใจที่เราเข้าไปเนี่ยมันก็จะโฟลว์มากขึ้นถูกปะคะมันโฟลว์เลือดไหลเวียนได้ดีขึ้นร่างกายเริ่มมีความสดชื่นขึ้นทีนี้เวลาโฟลว์อ่ะการเคลื่อนไหว
ค่ะ
movement ต่างๆเวลาโฟลว์มันจะคล่อง
อืม
มากขึ้นแล้วเวลาที่การเข้าสู่ท่าอาสนะต่างๆที่ ครูไกด์ให้นักเรียนเข้าท่าอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีความ smooth มากขึ้น
ค่ะ ดังนั้นแล้วเนี่ยก็คือว่ามันมันเป็นคลาสที่ไม่ได้ฝึกแค่ความแข็งแรงในร่างกายแล้วแล้วเนี่ยก็คือเป็นการฝึกเรื่องลมหายใจฝึกสมาธิคือจริงๆมันเป็นมากกว่าการแค่สร้างกล้ามเนื้อ
พอพอ ใช่ใช่คือโยคะจริงๆแล้วมันใช่โยคะอ่ะมันมันเป็นการฝึกสมาสมาธิของเราไปด้วยฝึกจิตฝึกสมาธิ
ค่ะ
ของเราไปด้วยมันมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมีตัวแถม
ค่ะ
ให้กับร่างกายของเราหนึ่งเอ่อ ลมหายใจอ่ะจริงๆมันมันสำคัญถ้าถ้าเราไม่ศรัทธาในเรื่องลมอ่ะเราพูดไปเขาก็จะหาว่าเราบ้าก็ได้ค่ะ เขาก็จะหาว่าเราบ้าก็ได้ฉันก็หายใจอ่ะทุกวันนี้
<laughs> แต่ว่ามัน make sense นะแต่มัน make sense ไงครูบีที่ครูบีพูดใช่
มันเมสคือ คือนึกถึงคนที่นั่งสมาธิหรือคนอะไร คุณคาร่าเคยเห็นไหมว่าหน้าตาเขาจะสดใสผ่อง
ใช
หรืออะไรอย่างเงี้ย่ ลมหายใจบีอันเนี้ยบีบีนึกขึ้นได้เลยตอนนั้นที่แม่ชีสันสนีอ่ะ ท่านเป็นเป็นโรคมะเร็งแล้วเขานั่งสมาธิแล้วแล้วเขามีอายุยืนต่อได้อีกพักหนึ่งท่านอ่ะท่านเอามาพูดเรื่องเพราะว่าหนึ่งลมหายใจคนที่เป็นมะเร็งบีเคยได้ยินนะคะว่าเขาอ่ะ
อืม ค่ะ
เขานั่งสมาธิแล้วมันเหมือนเซลล์มะเร็งอ่ะมันมีอากาศมีออกซิเจนเข้าไปหล่อเลี้ยงมากขึ้นการที่เซลล์มะเร็งมันจะ
ค่ะ
เขาเรียก active ในในทางลบอ่ะ
ค่ะ
มันมันมันยืดระยะ ใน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 การเติบโตให้เขาการฝึกลมหายใจจะช่วยยืดอายุขัยของเรา
ค่ะ
ชะลอวัยเพิ่มพลังงานชีวิตให้กับเราด้วยค่ะยิ่งถ้าเราเอาไป flow เอาไปร่วมด้วยกับการออกกำลังกายหรือการใช้ชีวิตนึกถึงเวลาที่เราตื่นเต้น
ค่ะ
จริงๆก่อนหน้านี้บีก็ไม่ได้ตื่นเต้นแต่พอพอใกล้ๆแล้วตื่นเต้น คุณคาร่าทำไงหายใจเข้าลึกออกยาวลึกออกยาวถูกปะคะ
ค่ะ
หรือไม่เคยตื่นเต้นเลย
ไม่มาตื่นเต้นตื่นเต้นครูบี <laughs> มันช่วยได้มันช่วยได้อาการหายใจเราช่วยได้
อ่ะเวลาคุณคาร่าตื่นเต้นคุณคาร่าทำยังไงคะโดยปกติแล้วอะ
ก็ถ้าเราไม่ได้พูดถึงเรื่องแบบว่าหายใจเข้าหายใจออกแล้วเนี่ยเราเราจะไหว้พระ
จริงๆเมื่อกี้ก็อาจจะ
<laughs> เราจะไหว้พระ <laughs> ขอให้ทุกอย่างมัน smooth ขอให้ทุกอย่างมันอะไร แล้วก็จะไปอยู่เงียบๆคนเดียวทำสมาธิค่ะ
ก็ทำเอ่อในในตอนที่เราทำสมาธิเราเรียกเราก็ต้องหายใจด้วยถูกป่ะบางทีอะการที่เราโฟกัสลมหายใจอะมันสามารถดึงสติกลับเข้ามาแล้วอีกอย่างหนึ่งเนี่ย
ค่ะ
ลมหายใจอ่ะ เอ่อมันพอมันเข้าไปในร่างกายของเรานะคะ
ค่ะ
เอ่อมันจะไปกระตุ้นอันนี้มันจะลึกในการที่ส่วนของเรื่องของบันดะในการที่เกี่ยวกับการฝึกโยคะ
ค่ะ
บันดะในร่างกายของเราช่องช่องลมเวลาที่เราหายใจเข้าไปเนี่ยมันจะมีช่องพลังงานอันนี้มันเป็นนามธรรมแล้วล่ะ
ค่ะ
มันเป็นนามธรรมแล้วล่ะที่อยู่ในร่างกายของเรามันเป็นนามธรรมที่เรา เราก็ต้องลึกเข้าไปกว่านั้นอีกอีกอีกได้นะคะช่องพลังงานของเราเนี่ยมันจะมีความสั่นสะเทือนจากการที่เราหายใจ
อืม
การโฟลว์การอะไรเงี้ย
ค่ะ
แล้วการเข้าท่าทีนี้ช่องพลังงานของเราเนี่ยถ้ามันกระตุ้น มันสั่นมันเกิดพลังงาน energy ในร่างกายเนี่ย เคยเห็นรูปท่านั่งสมาธิแล้วมีแล้วมีสีสีตั้งแต่รูทตั้งแต่ตั้งแต่ด้านล่างจนถึงกลางกระหม่อมนะคะ
อาค่ะ ค่ะ
ในที่บอกว่าเจ็ดจักระ
ค่ะ
อ่านั่นแหละค่ะมันจะมันจะช่วยให้
เคยเห็นเคยเห็น
energy ในพลังงานร่างกายของเราจักระตามจุดต่างๆพลังมันจะเกิดพลังงานในร่างกายของเราค่ะ
ดังนั้นแล้วเนี่ยเราเราเห็นข้อดีของของการฝึกปราณมากเยอะมากอยากให้ครูบีเนี่ยเชิญชวนเมสเตอร์ที่บางทีอาจจะกลัวหรืออาจจะไม่กล้าอยากให้ครูบีเชิญชวนเมสเตอร์มาร่วมคลาสกันหน่อยค่ะ
อ่าอ่าอ่า อ่า ทีเนี้ย ใช่คือจากประสบการณ์เนี่ยอย่างคือบีอ่ะก็เคยไปเปิด retreat เปิดอะไรใช่ปะรู้นักเรียนอ่ะเขาก็จะแบบเขาจะรู้สึกมีเหมือนแบบพอไปฝึกข้างนอกมืออ่าเมื่อกี้ที่บอกว่าตัวน้ำกับลมเป็นตัวเก็บกักพลังงานปราณใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
มันเข้ากับธีมของเราที่ไปชายทะเลถูกปะคะไปทะเลนั่นคือมีพลังงานแล้วก็คือมันเป็นอากาศที่แบบหมุนเวียนผ่านการเก็บกักจากน้ำทำให้เราสดชื่นพอเราสดชื่นรับพลังงานจากริมทะเลนู่นนี่เนี่ยรับรองว่าชีวิตของเราเนี่ยก็คือ energy ของเรามีความสุขมากขึ้นมันเหมาะกับการที่เราไปจัดที่ริมทะเลมากนักเรียนทุกท่านเนี่ยก็คืออ่าเขาก็จะคิดว่าแบบเขาจะทำได้ไหมหรืออะไรไหมอยากจะบอกว่าถ้าเราไปแล้วเราเปิดโอกาสมี
ค่ะ
mindset ดีๆไปหาสังคมใหม่ไปหาเพื่อนใหม่ไปรับพลังงานดีๆใหม่ๆเข้ามาในชีวิตเนี่ยกลับมามันเหมือนไปเติม
ค่ะ
energy ในร่างกายของเรากลับมาแล้วอาจจะมีมาทำงานอย่างมีความสุขเปิดประสบการณ์ใหม่ๆให้กับตัวเองไม่ต้องกลัวว่าแบบเราจะทำท่าไม่ได้หรืออะไรไม่ได้เพราะเห็นแบบเห็นคุณครูแต่ละคนคืออ๋อมีท่ายากไม่ไม่ไม่จำเป็นค่ะเพราะบีก็เป็นครูสอนโยคะที่มีทุกระดับในหนึ่งในหนึ่งห้องในหนึ่งคลาสมีตั้งแต่
ค่ะ <laughs> ค่ะ ค่ะ
beginner จนถึง advanced เพราะฉะนั้นอ่าทำเท่าที่ได้และครูมี
อืม
option ให้ทุกคนค่ะ
อ่าวันนี้นะคะขอขอบคุณครูบีมากเลยนะคะที่วันนี้เนี่ยมาเล่าเรื่องราวนะคะถึงคลาสที่เดี๋ยวได้ฝึกกันแน่ๆสำหรับกิจกรรม MET Balancing Free Spirits นะคะขอบคุณครูบีมากๆเลยนะคะ
ค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะซึ่งสำหรับกิจกรรมนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
MET Balancing Free Spirit Exclusive มากๆเลยเรารับเพียงแค่ สิบ ท่านเท่านั้นนะคะเป็นคลาสโยคะซึ่งวันนี้เนี่ยพูดคุยกับครูบีนะคะครูบีจะมากับคลาสฝึกปราณนะคะเพิ่มพลังปราณในร่างกายเปิดจุดข้อต่อหลักที่ครูบีบอกนะคะมีตรงหัวไหล่แล้วก็มีตรงสะโพกของเราด้วยเช่นกันนะคะเพื่อเตรียมความพร้อมของร่างกายเข้าสู่คลาส Flow Yoga ที่เบาสบายและครูบีบอกว่าครูบีสอนคนมาเยอะดังนั้นในหนึ่งคลาสครูบีจะเจอเอ่อนักเรียนตั้งแต่ beginner ไปจนถึง advanced ทุกคนฝึกได้ all level และครูบีบอกว่า ลมปราณเนี่ยคือเราต้องสูดอากาศเข้าในร่างกายเรา ดังนั้นแล้วการที่เราไปจัดงานเราเนี่ยริมทะเลนะคะ ครูบีบอกว่า perfect มากๆเลย เราจะได้อากาศนะคะ อากาศดีๆ เข้าไปอยู่ในร่างกายเราทำให้ร่างกายของเราเนี่ยมีลมปราณที่ดีแล้วก็ทำให้ร่างกายของเราแข็งแรงด้วยนะคะ ครั้งนี้เนี่ย เราจะไปฝึกกันที่โรงแรมอาณาอานันต์รีสอร์ทแอนด์วิลล่าพัทยานะคะ โรงแรมระดับ ห้า ดาว บนหาดจอมเทียน สอง วัน หนึ่ง คืนค่ะ แล้วก็พาเมสเตอร์ไปกินด้วย เป็นบุฟเฟ่อาหารทะเลนะคะ สิบห้า มิถุนายนค่ะ เพียง เจ็ดพันห้าร้อย บาท หรือสมัครพร้อมกัน สี่ คนเหลือเพียงท่านละ เจ็ดพัน บาทค่ะ แล้วก็ไปงานนี้กับเราเราแจกของด้วย เรามีเป็นเสื่อโยคะนะคะ Limited Edition Met หนึ่งศูนย์เจ็ด จากศิราวาน่าแล้วก็มีคาดผมด้วยนะคะสำหรับออกกำลังกายรวมมูลค่า สามพันเจ็ดร้อย บาท อันนี้แจกฟรีเลย Exclusive สุดๆเลย งานนี้ สิบ ท่านเท่านั้นค่ะ ใครสนใจอยากจะไปร่วม METBalancingFreeSprit สอบถามได้เลยนะคะ ที่ ไลน์ at met หนึ่งศูนย์เจ็ด หรือโทร ศูนย์ สอง สอง ศูนย์ หนึ่ง หก ห้า สอง หนึ่ง หรือคลิกดูรายละเอียดได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท เม็ท หนึ่งศูนย์เจ็ด ดอท เอฟ เอ็ม
Met in Focus.